คุณครูลอยท่านก็มาชี้แจง รายละเอียดต่างๆนะครับก่อนที่จะนำศพของคุณแม่ดวงจันทร์ ไปฌาปนกิจศพนะครับในวัน
เข้าไปในเตาเข้าไปในเมรุแล้วนะครับ ปัญหาของ หีบเย็นหรือว่าโล่งเย็นถ้าเอาขึ้นบันไดจะแตก นะครับแตก อ่าเป็นแง่ง เพราะว่าต่อไป หลายหม่อง นะครับถ้าบ้านเข้าเนี่ยมันเข้าเป็นแซ่ แล้วงานหน้าที่พระผ้าละพระพุทธเจ้าอีก อ่าหลายมองซื้อกับปุ๊กป๊อกกี้นี่ไว้เป็นไว้เป็นซิปแต่ว่าน้ำเหนือน้ำข้าวคือเก่าน้ำหอมคือเก่า แล้วก็ แม่ worasit
ครับ
อิศวภานะครับเจ้าของผลงานชิ้นนี้เพิ่นเดินทางมาจากจังหวัดราชบุรี
เอาหัวเข้า เอาใส่เลยใส่เลยเอ้ยเอาใส่เลยใส่เลยใส่เลยครับใส่เลย โปรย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 
นะฮะ
ครับ
อ่าที่ได้เห็นขั้นตอนก็ถือว่าเป็นเกียรติเป็นศักดิ์เป็นศรี อ่าเริ่ม เริ่มนับหนึ่งใหม่ ต่อจากนี้ก็ให้ลูกหลาน
พอแล้ว เอาแค่นี้พอก่อน ธูปเทียนควันเยอะ
ชาวบ้านชาวเมืองเพ่นเฮา
พอครับเดี๋ยวค่อยเผาอีกรอบนึง
อายุมั่นขวัญยืน
อย่าใส่เยอะ
นะครับ
เอาแค่นี้ก่อน เอาหัวเข้าเลยครับ อ่ะที่ขีดไว้อ่ะที่ขีดไว้อ่ะไปเลยครับดันเข้าไปเลย ที่ผมดูที่ผมว่าขีดไว้อะครับ ครึ่งครึ่งของรูอ่ะ
นิมนต์หลวงพ่อจุดไฟครับ
ดันเข้าไปอีกครับขอดูหน่อยขอดูหน่อยพอพอขอดูหน่อยขอดูหน่อย เอาเอา ดันเข้าไปนิดนึงครับ ดันเข้าไปนิดนึงครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของรูอ่ะพอ โอเคมา
เกียรติผู้สูบยานะครับ
ข้างเผาข้างหนึ่งติดแล้วเราค่อยปิดประตู เราค่อยปิดครับค่อยปิดก่อน อ่ะพอปิดประตูเลยครับปิดประตูเลยกดลงเลย จุดแล้วนะ อ๋อ เราเปิดดูครับเราเปิดดูกดขึ้นดูครับ
เดี๋ยวบ่ใหม่มุด
กดขึ้นกดขึ้น
ตอนเปิดเนี่ยไม่ต้องผ่อนอะไรใช่ไหมครับคือกดขึ้นมามันไม่พุ่งไม่อะไรนะ
ไม่ต้องผ่อน ห้ามเกินเลขสองห้ามเอาได้เบอร์หนึ่งเบอร์เดียว ขอดูก่อนขอดูก่อน โอเคโอเคพอครับพอพอพอ
พอพอพอปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือ
พอพอ เอาเอาเอาไม้ดันเลยดันดัน ดันดันเข้าไปใกล้ไฟนะครับดันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเค โอเค ดันบนเลยทุบทุบลงให้แตกเลยเออเอองั้นแหละครับ โอเค โอเค อ่าโอเคพอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับพอ พอปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวยกยก ยกจังหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพักพักพัก
โอเค อ่าโอเคปิดปิดประตูปิดประตูปิดประตู อ่า
ครับ
อย่างเงี้ยเพราะว่าเราปิดเผาแล้วปิดเผาควันได้แล้ว เพราะว่า
หมายหมายถึง
โลงเกือบหมดแล้วแล้วปิดเผาควันได้แล้ว พอปิดเผาควันแล้วเราค่อยเร่ง step ต่อไปเลย
ต้องปิดเผาควัน
นะครับ เดี๋ยวรอนิดนึงรอนิดนึง
คือถ้า step จริงในกี่ชั่วโมงสองชั่วโมง
ก็เราดูไปเรื่อยเปิดดูได้
ดอกไม้จันทร์หลวงพ่อยังอยู่คือเก่า
เห็นปะ โอเคพอพอครับพอครับ เปิดเปิดเผาเผาศพสองเผาศพสอง สวยสองสวยสองเปิดเลยเปิดเลย เออนั่นแหละเร็วขึ้นนะปิดประตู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  เร่งเร่งแล้วเร่งเร่งแล้ว ไวขึ้น
เผาศพสอง
ไฟแรงขึ้น
ใช้สองหัวฉีดแล้ว
ใช่
จากนี้จะเปิดประตูนะครับเปิดประตูเตาเผาศพไร้
กดขึ้นเลย
มลพิษควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า นะครับอันนี้ อยู่ที่ขั้นตอนของการเผานะครับว่า ไหม้ไปถึงระดับใดแล้ว
อ่ะพอก่อนพอก่อนครับพอก่อนพอก่อน้พอก่อนพอก่อน
โอ
อ่าโอเค
ถ่ายภาพนิ่ง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเนี้ย เอาเอาไม้เขี่ยครับเดี๋ยวผมสอนเขี่ยให้อ่ะใครถือกล้องให้ผมหน่อย
ครับ
เดี๋ยวผมสอนเขี่ยให้ครับ ถือกล้องให้ผมหน่อย ฮะถือกล้องให้หน่อย
เป็นโพสต์อยู่บ่
อ่ะมา อันนี้คือที่เข้านะ เห็นไหม
ศพยังอยู่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาใกล้ไฟแล้วก็ลองดูเบอร์สองนะ อ่า
โอ้ยกินศพอ่ะ ว่าเป็นปีกไก่